เดินมาเลยจ้ะ
ไม่เอาอะไรแล้ว เอาอันนี้เอากระเป๋ามานี่
เฮ้ยโอ้โหมองกล้องอย่างเดียวเลยเดิน
ไม่คุยแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ปกครองลูกคนหนึ่งมา3 คน นี่เขาให้ความสำคัญ
กลับหลังหัน เกมครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2566 ขอเรียนเชิญค่ะ
นายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมิ ประธานในพิธี โรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิ และประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันที่ 11 โรงเรียนเทศบาลทองผาภูมิในนามผู้บริหารคณะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ได้แก่ สีแดง สีชมพู สีเขียวเปตอง กีฬาแชร์บอลกรีฑาและกีฬาเชียร์ เพื่อให้การแข่งขันบรรลุตามวัตถุประสงค์ในการแข่งขันในครั้ง
จังหวัดกาญจนบุรีเขต1ท่านรองนายกทั้งสองท่าน ท่านเจือจุนคณะครูทุกท่าน ผู้ปกครองที่เคารพรักทุกคน น้องทั้งสี่สี จากคำกล่าวรายงานนะครับก็ขอชื่นชมนะครับขอชมเชิญท่านผอ.และทีมงานคณะครูทุกท่านที่ให้ความสำคัญ ถึงพื้นฐาน ของความรักความสามัคคี เราจะเห็นได้ว่าวันนี้นับว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับที่ เกิดขึ้นนี้นะครับผมก็หวังเป็นอย่างดีว่า ได้ ตั้งไว้นะครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะผู้ปกครองนะครับเทศบาลทองผาภูมิก็พร้อมสนับสนุนนะครับก็ต้องขอบคุณท่านสมาชิกนะครับที่ นะครับสนับสนุนโครงการดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นมานะครับ ที่ดีต่อกันเพื่อลูกหลานของเราในวันข้างหน้าต่อไป ผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในปูราชินีเกมครั้งที่ 11 ประจำปี การศึกษาพุทธศักราช 2566 ณ บัดนี้
ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีของเรา ให้กำลังใจท่านประธานพิธีของเราดีกว่านะคะว่าวันนี้ท่านจะเตะลูกฟุตซอลเข้า ใช่แล้วค่ะถ้าเกิดว่าไม่เข้าพิธีเปิดไม่ได้นะคะท่านนายก ช่วยกันนับแล้วลูก1 2 3ในขณะนี้นะคะท่านประธานของเราก็ได้ทำพิธีเปิดโครงการ
ดอน นายกเทศมนตรีตำบลทองผาภูมิ ข้าพเจ้านายพันธการเจจำรูน รองนายกเทศมนตรีตำบลลา ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่าที่นี้ว่า
ณที่นี้ว่า
ของนักกีฬา
ของนักกีฬา
อันแท้จริง
อัน
มีพี่น้องร่วมบิดาเดียวกันหนึ่งคน เป็นบุตรคนที่หนึ่ง ราพร สะอาดศรี ภูมิ ประวัติด้านกีฬา ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาฟุตกาญจนบุรี มีน้ำใจและมีจิตอาสาช่วยงานคุณครูและเพื่อนอยู่เสมอ
จุดไฟที่กระถางคบเพลิงค่ะเพื่อแสดงให้เห็นว่าโครงการแข่งขันกีฬาสีภายในปูราชินีเกมครั้งที่ 11 ประจำปีกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ น้องรถโฟล์กมาในชุดสีน้ำเงินนะคะผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะตาขวัญนะคะได้รับการสนับสนุนโดยคุณครูผอ สีชมพูของเรานะคะผู้ถือป้ายพี่ป้ายเลยนะคะชื่อป้ายเหมือนกันเลยพี่ป้ายถือป้ายสีชมพูนะคะตามให้น้องเหมียว
สี่ชอก็คือชมพู่ชิงชัยชนะครับออฟโกดากอนนั่นเองครับ
ยิ่งใหญ่อลังการแปลว่า โกดากอนของเราแปลว่าอะไรคะ
แปลว่ามังกรสีทองนั่นเองครับ
อ๋อมังกรสีทองปีนี้ปีมะโรงก็ต้องปีมังกรแล้วล่ะค่ะสี
ตั้น
อ๋อ
มวยสากลนะครับ
ค่ะแม่สีนะคะคุณครูโบกับคุณครูนุ่นนะคะสีแดงมาในธีมอะไรคะโอ้น้องพัดนะคะ
ครับ เรดก็คือสีแดงนะครับแล้วตามมาด้วย
เดินมาลูกเดินมาลูก
ท้ กะ คทากรน้อยน่ารักตะมุตะม
คทากรน้อีย แม่สีนี่จับปูใส่กระด้งเลยใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ครับ
น้องเข้าปลายน้องเอ้ย
เพราะเขาคือตัวแม่ของสีนะครับคนที่ถือป้ายสีก็เลยตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาก็เลยไปรวมอยู่ที่สี แล้วตามมาด้วยการมุ่งมั่นรักษาวินัย
ทางนี้ลูก
ตามด้วยคทากรน้อยน่ารักสดใส
ทางนี้ลูกทางนี้
น่าเล็กก็ยิ้มหวานแล้ว
ร้องไห้อะไรวะเมื่อไหร่จะถึงเต็นท์คะ
บ๊ายบาย
น้องนภัสน่ารัก
เอา
ลูกประเภทลา
ประเภทลา ทาประเภทลานครับ
반짝 이젠 지쳐 나 보고 싶어 다 부질없어 You got me like 내 love story 어떤 설렘도 어떤 의미
คณะกรรมการของเรานะคะ
ใช่แล้วครับนางป้า นางป้ายแม่นายป้ายแต่ละคนอย่าเพิ่งไปนะครับจริงเพราะว่าดูเหี่ยวแห้งไป
การละเล่นไทยนะคะสีแดงของเรา
ใช่แล้วครับ
ยิ้มสวย นะลูก
เอาแล้วครับตอนนี้นะครับทางฝั่งทีมผู้ปกครองนะครับแย่งบอลได้นะครับ ส่งมานะครับตอนนี้กำลัง ตกไปเวม ยิง หัวใจสีชมพูนะช่วงนี้ เอาละครับมาครับครูแบงค์เอาครูแบงค์
เอามาแล้วค่ะคุณพ่อน้องเฟิร์ส
เอา ครูบิ๊กโอ
โอ้ เซ้ฟไว้ได้บอกแล้วไม่เอา
มาแล้วครับผม เฮ้ยโอ้ อะไรครับเนี่ย
ได้ยังไงเนี่ย
ครูบอลแย่งมา
โอ้ครูเอ็ม มาแล้วค่ะคุณพ่อน้องเฟิร์ส
ขึ้นมา
มาแล้วค่ะดูนี่
1-1 ยัดเลย